ท่านพนมด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ของผมเองแนะนำให้เราไปใช้อะไรครับน้ำตาลปี๊บ อันแน่ท่านพนม ผมรู้ท่าน ทำไมให้ไปใช้น้ำตาลปี๊บครับเพราะว่าเวลาแก้ปัญหาไม่ได้ก็ได้ปี๊บนั่นแหละครับคุมหัวไป เอาตัวรอดไป นะครับ
หลังจากใช้น้ำตาลไปหมดแล้ว
ใช่ครับ ท่านประธานที่เคารพครับฝุ่นตลบจบที่ใครผมไม่รู้ เฝ้าดูอยู่ใครแน่แก้ปัญหา รู้ทั้งรู้รัฐบาลนี้ไม่มีปัญญา อนิจจา ผู้นำไทยไร้น้ำยาจริงๆท่านประธานครับ จบกลอนแล้วครับแม่ดาราครับ อย่าต้องให้บอก แต่ถ้าทีหมอแลบแล้วขำขี้แตกไปแล้ว
ท่านสมชาย
ครับ
ผมว่าคราวหน้าท่านทำขอบตาดำ